เป็นมวยรอบคู่ที่สามนะครับหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับเจริญยศบุรณามวยไทยเจอกับช้างมงคลเกียรติชัยยุทธนี่ก็ถือว่าเป็นคู่มวยที่ถูกคู่เลยนะครับกระดูกมวยการผ่านมวย
อ่า
ก็ถือว่าใกล้เคียงกันแล้วครับ โอ้วันนี้นี่เดือดเลยนะครับตั้งแต่คู่แรกเลยนะครับคู่แรกนี่ปันดาบังมัดคลองตันนะครับชนะ ที เค โอ แตกนะครับเพชรมนตรี เพชรสุภานันท์ตองขาวเชียงใหม่นะครับเมื่อกี้แวะเข้าไปดูในห้องแพทย์สนามนะครับ
อ้าว แล้วเป็นไงเป็นไงเป็นไง
โอ้โหแตกสามแผลนะครับเย็บไปทั้งหมดสามสิบเอ็ดเข็มครับ
โอ้โห โอ้โหรับจานตัดสินเลยนะ
สามแผลนะครับเย็บไปทั้งหมดสามสิบเอ็ดเข็มครับ
นี่แหละครับในรุ่นนี้นะครับ ในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดนะ ก็มีอย่างรณรงค์ดาวแปดริ้วฝนหลวงลูกเสด็จแม่พงทอง ราชบุรีเพชรยินดีเจริญศักดิ์เกียรตินครชนมาเฟืองเวรพลนะครับก้องธรณีพยัคฆ์อรุณฉัตรชัย ฉัตรชัยไผ่สีทอง นะฉัตรชัยนี่นะ ฉัตรชัยเพชรวีอาคาเดมี่ แล้วก็มีทั้งรักน้อยเจริญเมืองด้วยนะ
อ่านี่ครับ
แล้วก็มีทั้ง
สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับธงชัยทองเสวกให้คะแนนสาม
รักน้อยเจริญเมืองด้วยนะ
สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับธงชัยทองเสวก
ท่านอารันนุชกลางธีรวุฒิศรีละครและปรวัตรแขกสินธร
ให้คะแนนสามท่านอารานุชการธีรวุฒิศรีละครและปรวัตรแขกสินธร
สำหรับคะแนนคู่ที่ผ่านมาก็เอกฉันท์ทั้งสามเสียงนะครับสี่สิบเก้าต่อสี่สิบเจ็ดจากพงษ์พัฒน์ว่องไว
สำหรับคะแนนคู่ที่ผ่านมาก็เอกฉันท์ทั้งสามเสียงนะครับสี่สิบเก้าต่อสี่สิบเจ็ดจากพงษ์พัฒน์
ดอนชัยทาธิและอารันนุชกลางครับ
นี่ครับ
ว่องไว
อ่าไฟแดง
ดอนชัยทาธิและอารันนุชกลางครับ
ทีมงานของอาจารย์บุญแล้วครับอาจารย์บุญลานนามวยไทยขึ้นไปถอดมงคลให้กับเจริญยศ
ครับ ไฟแดง งานของอาจารย์บุญแล้วครับ
นี่ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับก็มีพี่ฉิวสบายย้อยครับ
ลานนามวยไทยขึ้นไปถอดมงคลให้กับเจริญยศ
<coughs> ผู้จัดการค่ายเกียรติชัยยุทธไปถอดมงคลให้กับช้างมงคลนะครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับก็มีชิวบ้าย้อยครับ ผู้จัดการค่ายเกียรติชัยยุทธ
ดูประวัติคร่าวๆสักนิดนึงนะครับลองคู่เอกคู่สำคัญอีกหนึ่งคู่ของเราครับฝ่ายแดงเจริญยศบุญลานนามวยไทยครับ
ถอดมงคลให้กับช้างมงคลนะครับ ประวัติคร่าวๆสักนิดนึงนะครับลองคู่เอกคู่สำคัญอีกหนึ่งคู่ของเราครับฝ่ายแดงเจริญยศบุญลานนามวยไทยครับ
อ่าก็ชื่อจริงก็นายอะขาบนะครับยี่สิบห้าปีจากจังหวัดตราด
อ่าก็ชื่อจริงก็นายอาขาบนะครับยี่สิบห้าปีจากจังหวัดตราด
หัวหน้าคณะผู้จัดการผู้สนับสนุนครับท่านเดียวกันเลยครับอาจารย์บุญบุญลานนามวยไทยนะครับ
หัวหน้าคณะผู้จัดการผู้สนับสนุนครับท่านเดียวกันเลยครับอาจารย์บุญบุญลานนามวยไทยนะครับ
ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่บุญลานนามวยไทยที่เชียงใหม่ครับนักชกในดวงใจก็อดีตยอดมวยไทยเจ้าของฉายาไอ้หนุ่มชีวาสครับ
ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่บุญลานามวยไทยที่เชียงใหม่ครับนักชกในดวงใจก็อดีตยอดมวยไทยเจ้าของฉายาไอ้
วังจันน้อยสอพลังชัย
หนุ่มชีวาครับ
หกสิบสอง ครั้งครับชนะ สี่สิบ
สอพลังชัย
แพ้ยี่สิบเอ็ด แล้วก็เสมอหนึ่งครั้ง
หกสิบสองครั้งครับชนะสี่สิบ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับช้างมงคลเกียรติชัยยุทธครับนายสลายุทธสะแก้วยี่สิบเอ็ดปีจากสงขลา
แพ้ยี่สิบเอ็ดแล้วก็เสมอหนึ่งครั้ง ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับช้างมงคลเกียรติชัยยุทธครับนายสลายุทธ
หัวหน้าคณะ
แก้วยี่สิบเอ็ดปีจากสงขลา
ผู้จัดการครับท่านนายกวีรยุทธมะสะอะนะครับแล้วก็มีพี่ฉิวสบายย้อยดูแลอยู่ครับ
หัวหน้าคณะ ผู้จัดการครับ นายก วีรยุทธมะสะอาดนะครับ
ปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติชัยยุทธครับที่จังหวัดสงขลานักชกในดวงใจนี่ก็แม่ยอดมวยดาวดังของภาคใต้เลยครับพลังหนุ่มเกียรติชัยยุทธ
มีพี่ฉิวสบายย้อยดูแลอยู่ครับ ปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติชัยยุทธครับที่จังหวัดสงขลา ดวงใจนี่ก็แม่ยอดมวยดาวดังของภาคใต้เลยครับพลังหนุ่มเกียรติชัยยุทธ
ห้าสิบครั้งชนะสามสิบเก้าแพ้สิบแล้วก็เสมอหนึ่งครั้งครับ
เอาละครับคู่นี้นี่ถือว่าเป็นคู่เดือดแน่นะครับ
ห้าสิบครั้งชนะสามสิบเก้าแพ้สิบแล้วก็เสมอหนึ่ง
เจริญยศ ลงทุนนะครับเดินอาวุธแรงทุกลูกนะครับทั้งหมัดทั้งแข้งช้างมงคลนี่ก็มีแข้งมีหมัดมีศอกคอยบวกอยู่ตลอดนะครับไม่มีใครยอมใครแน่นะครับรูปร่างช่วงชกก็ดูว่าช้างมงคลจะได้สูงได้ลอยครับ
นี่นะครับทูฟยูมวยมันมาสุกนะครับนี่หลายๆท่านเลยทีเดียวประธานบริษัทเพชรดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดนะครับเสียเนานี่ไม่ต้องห่วงเลย นะเรื่องคู่มวยนี่แฟนชื่นชอบตลอด แล้วก็ท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์นะครับก็ดูแลละเอียดถี่ถ้วนเลยทีเดียว แล้วก็ที่ปรึกษานะครับคุณชัยรัตน์วชิระรัตนวงศ์ด้วยครับอ้าว นี่ แม่ ทูฟยูมวยมันวันศุกร์ วันนี้มาถึงคู่สามในพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ในรุ่นแบนตัมเวทนะครับฝ่ายแดงเจริญยศน้ำเงินช้างมงคลอ้าวแม่สมัยก่อนมีคนหนึ่ง
ครับ
ช้างน้อยสิงห์มงคลนะ
ครับ
ของเพชรยินดีอ่ะอ้าว
อ่านั่นก็ดาวดังในอดีตอีกหนึ่งคนครับช้างน้อยสิงห์มงคลอ่าคู่นี้ สิงห์เหนือเสือใต้เลยครับ ฝ่ายแดงตาก นี่ครับอ่าส่วนน้ำเงินก็ สงขลาตากกับสงขลานะครับสิงห์เหนือเสือใต้โอ้โหนี่ครับมาผัดกันล้มไปคนละครั้งก็รางวัลจากคาทัศเหมือนเดิมนะครับรางวัลคนแพ้หัวใจไม่แพ้นะครับคาทัศจะมอบเงินรางวัลพิเศษ สามพัน บาทเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักชกที่แพ้ภายในสามยกครับคาทัศพร้อมสนับสนุนเพื่อให้ผู้แพ้กลับมาเป็นผู้ชนะในวันหน้าคาทัศจัดได้ให้ไปต่อนะครับนอกจากนั้นท่านที่จะรีไฟแนนซ์รถยนต์เนี่ยขออนุญาตแนะนำเลยครับรีไฟแนนซ์รถยนต์ต้องที่คาทัศครับจัดที่ไหนไม่ผ่านให้มาจัดที่คาทัสนะครับรถผ่อนอยู่ก็กู้ได้หรือว่ารถผ่อนอยู่ก็สามารถซื้อขายได้อนุมัติง่ายทุกอาชีพครับคาทัสเป็นหนึ่งในเรื่องรีไฟแนนซ์และปิดเล่มรถยนต์ปรึกษาฟรี ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า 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 สาม ห้า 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 ขอขอบพระคุณคาทัสครับ
เอาละครับคู่นี้นี่เริ่มออกอาวุธกันหนักๆตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับ ใครพลาดนี่มีสิทธิ์ลงเปได้เลยนะครับเจริญยศนั้นก็เตะขวาต่อยขวาหนัก มาดูว่าช้างมงคลคอยเกี่ยวมีแข้งนะครับแล้วก็มีหมัดมีศอกที่คอยบวกอยู่ตลอดเหมือนกันครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สองครับ
นอกจากนั้นนักชกที่เกิดแผลแตกครับมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้เข็มละห้าร้อยบาทด้วยกันอีกนะครับต้องขอบพระคุณทางแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระภุชงค์ครับผู้อนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาแต่ดั้งเดิมขอขอบพระคุณครับ
มาแล้วครับยกนี้นะครับเริ่มจะขยับเข้าหาด้วยกันทั้งคู่เลยครับใครจะชิงเดินก่อนเท่านั้นนะครับเจริญยศนี่เดินขยับเข้าไปช้างมงคลมีแข้งขวานะครับคอยสกัดเจริญยศขยับมีแข้งขวาหมัดขวาโอ้ออกตีนหน้าด้วยนะครับตีนซ้ายก็แม่นครับ
เอาไฟแดงนะครับเจริญยศน้ำเงินช้างมงคล ลุ้นเลยลุ้นเลยเอา นี่นะครับ ทูฟยูมวยมันวันศุกร์นะครับ เสียโบ๊ทนะครับณัฐเดชในเรื่องคู่มวยต่างๆนี่ไม่ต้องห่วงเลย แล้วก็ประธานบริษัทเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดนะครับเสนา แล้วก็ที่ปรึกษานะครับคุณชัยรัตน์วชีระรัตนวงศ์ด้วยครับเอ้ามาดูคู่นี้นะครับออกตีนทั้งคู่ฝ่ายแดงเจริญยศน้ำเงินช้างมงคล อ้าวลุ้น ลุ้นเดี๋ยวมีรางวัลเยอะ อ้าวขยับมาอ้าวซ้ายไปขวาอ้าวซ้ายโต้มา มา ทันอกทันใจกันเลยทีเดียวนะครับ
อือหือคู่นี้นี่เดี๋ยวต้องดูครับมาประเภทหนักแรงแล้วก็ถอยหลังหกล้มด้วยกันทั้งคู่เพราะฉะนั้นมามันเดือดแน่ครับ รองคู่เอกของเรามวยมันวันศุกร์ค่ำคืนวันนี้แล้วก็ยังเป็นอีกหนึ่งในคู่มวยรอบ ซี พี เอฟ เงินล้านโอ้ยมาสองคู่ผ่านไปนี่มีได้คะแนนสองคะแนนไปแล้วสองคนนะครับคนแรกก็คือปันดาบังมัดคลองตันแล้วเมื่อสักครู่นี้คนที่สองก็คือเจ้ายอดธงไทยไฟเตอร์มวยไทยครับมีสองคะแนนตุนไว้ในกระเป๋าสองคนแล้วจะต้องมาดูครับคู่นี้เจริญยศกับช้างมงคลใครจะคว้าสองคะแนนแรกของตัวเองไปครับนี่ ดูอ่ะติดเข้าไปช้างมงคลมาเดี๋ยวดูเจริญยศ
เรียกว่าเริ่มจะเดินเข้าหาบ้างแล้วนะครับช้างมงคล ตั้งรับมายกเศษๆนะครับอ้าวดูนะครับเกี่ยวได้จะโต้นี่โต้ไม่ได้เหมือนกันนะครับเจริญยศ ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจหรือเปล่านะครับใครยุบใครย่นนี่ถึงแพ้นะครับคู่นี้โอ้โหแข้งนี้ออกได้ทั้งขวาทั้งซ้ายเลยนะครับแล้วโดยเฉพาะตีนหน้านะก็ออกแม่นเหมือนกันครับ
เอาไฟแดงนะครับเจริญยศน้ำเงินช้างมงคลเอาเจริญยศเตะไป มา วัดดวงกันเลยนะครับ ปลายยกแล้ว เอาเจริญยศแดงน้ำเงินช้างมงคล มาจัดแบบให้แฟนได้ลุ้นกันตลอดเลยทีเดียวเสียโบ๊ทนะครับเอาซ้ายไป มาช้างมงคลซ้ายเอายังไม่ไม่ชัดไม่ชัดปลายยกแล้วนะครับอีกนิดนึง ฝ่ายแดงเจริญยศเอามาทำท่าจะต่อย มา เอาซ้ายไปโต้คือหมดยกที่สอง
เรือนเพื่อนคู่ตัวบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกฟกช้ำทาถูทาถูยาหม่องตราถ้วยทองและคุณจิ้นเจเจครับเพิ่มรางวัลมาเตะก้านคอ หนึ่งหมื่น บาทศอกกลับ สองหมื่น บาทเข่าลอยจระเข้ฟาดหางอย่างละ สามหมื่น บาทนะครับสนับสนุนโดย เจ เจ ปอซาวน่าพร้อมด้วยร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นมีคุณจิ้นเจเจดูแลบริหารงานอยู่ต้องขอขอบพระคุณครับ
โอ้โหยกนี้ออกมานี่ทีมงานสั่งให้เดินให้ชนอย่างเดียวนะครับออกมานี่จะพยายามจะเบียดปล้ำในตีเข่านะครับช้างมงคลเจริญยศก็ไม่ยอมนะครับคอยไล่แขนนะครับแล้วก็แทงสู้วงนอกก็มีลูกเตะจ่อยางเอาดูจะแรงขึ้นมาหรือเปล่าครับโอ้โหจังหวะการจับนี่ถือว่าน่ากลัวเลยนะครับช้างมงคล
เอาติดตลอดตีตีได้ตีไปตีได้ตีไป นี่นะครับน้ำเงินช้างมงคล ไฟแดงเจริญยศ เอา บุกอีกช้างมงคลแทงโอ้โหซ้ายสวยขวามาเอาหมัดไปโยนมาโอ้ยมาเป็นยาตำราหลวงเลยนะครับ ช้างมงคลเอ้าเทกระจาดอีกด้วย
โอ้โหอ่ะมาตอนนี้วัดกันนอกกับในครับ นี่ไฟแดงเจริญยศอ่ะมีแข้งคอยสกัดไว้ทีไปก่อนว่าช้างมงคลมาคออยู่ไหนคออยู่ไหนนี่ครับว่าแต่ว่าแดง แดงก็ไม่ยอมง่ายๆครับว่าอาขาจอมพลังเหมือนกันครับคนนี้ อ่ะกรรมการธงชัยดึงแกะแยกมาก่อน
เอาละครับชนอย่างเดียวแล้วนะครับช้างมงคลทีมงานบอกว่าไปชิงจังหวะออกแข้งไม่ได้เบียดเข้าไปปล้ำในโอ้ดูว่าเจริญยศนี่มีแข้งมีหมัดโอ้โดนเข้าไปทีต่อทีนี่ทำท่าจะช้าลงไปเหมือนกันนะครับเจริญยศ
เอาน้ำเงินช้างมงคลนะติดตลอดเข้าใกล้ไปเรื่อยเข้าใกล้ไปเอาถีบยันไว้เจริญยศเอาโอ้ยหลบดิโอ้โหทางการคอนี่รับหนึ่งมันจะไอตาซินเลย เอาในแล้วในแล้วช้างมงคลเอา ตีไปตีได้ตีไปเอากรรมการแกะแยก
เออเฮ้อนี่ครับ มาสนุกทุกคู่เลยครับมวยมันวันศุกร์ของเราบรรยากาศมวยรอบ ซี พี เอฟ เงินล้านมาช้างมงคลมาต้นยกนี่เร่งเยอะครับมาตอนนี้ผ่อนนิดหนึ่งผ่อนนิดหนึ่งครับมาเปิดโอกาสให้เจริญยศมาเริ่มเปิดเกมเข้าใส่บ้างแล้วครับมาไหนไหนมาไหนจับได้ มาเสียบไปหนึ่งทีกรรมการธงชัยแกะดึงออกมากลางเวทีก่อน
เรียกว่าอาศัยรูปร่างที่ได้เปรียบนะครับวงในนี่มีลูกขวางแล้วก็แทงเจ็บๆเหมือนกันเจริญยศไม่ยอมนะครับขยับขยับแล้วก็ออกแข้งต่อยหมัดเกมนี้ก็ยังประมาทไม่ได้นะครับอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้เลยครับมวยคู่นี้ดูจังหวะโอ้โหพยายามจะไล่แขนสู้นะลูกใหญ่นะครับ
เอา
ถือว่ามีผลครับ
เอาแดงนะครับเจริญยศน้ำเงินช้างมงคล เอาช้างขยับเอาหมัดไปเจริญยศ อ่ะแม่หมดยกที่สาม
ฟิลีนเบนด้าห้าร้อยยาท่าน้ำขาวไทยนครรวมถึงดีออกไซด์นะครับพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระผู้ชงเพื่อการสนับสนุนฉบับแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดโตโยต้าเคมอเตอร์คุณวิเชียรสมภพลุ่งโลดครับศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้าจากโตโยต้าเคมอเตอร์ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกที่สี่นะครับทีมงานนี่บอกให้เดินให้ลุยอย่างเดียวนะครับต่อยหมัดเข้าไปเรื่อยครับเบียดเข้าไปโอ้ยกนี้ออกมาต้นยกนี่ทำท่าจะทำได้ดีแล้วนะครับเจริญยศแฟนมวยนี่โอ้ส่งเสียงเชียร์กันสนั่นแล้วนะครับดูว่าช้างมงคลต้องมาถอยชกในเกมตั้งรับนะครับแต่ว่าอาวุธมวยก็ยังโต้ตลอดครับ
เอาเจริญยศโอ้ยว่าทำท่าจะโดนหักคอ หักคอมาหิงสานะครับ ดีว่ากรรมการแยกก่อนเอาฝ่ายแดงเจริญยศเหมือนช้างมงคล เอาขวาไปต่อยมา เจริญยศแดงนะครับเอ้าโอ้จัดแบบดูดีเลยทีเดียวนี่นะครับต้นยกกลางยกปลายยกเลยทีเดียวนะครับต้องขอบคุณในนามของ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับอ้าวโตโยต้าเคมอเตอร์อ้าวตีไปตีไป เจริญยศนะครับแดงน้ำเงินช้างมงคลยังดูดีดูดีกันอยู่
ครับแหมคู่นี้นี่เท่าที่สังเกตดูนี่แหมใครเปิดเกมเดินเข้าทำนี่แหมโอ้ยโดนลำตัวเข้าไปครับ
โอ้โห นี่แหละครับเช็คบิลเลยนะครับเคาะลำตัวทีเดียวนะครับแต่ว่าเนื้อเนื้อเน้นเน้นหมัดเดียวนี่เรียบร้อยนะครับไหว้ครูรอบสองเลยครับช้างมงคล
โอ้ยอะไรเนี่ย เกิด เหตุการณ์ไม่คาด